สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาครนนะคะ หรือตัวคูณร่วมน้อย นะคะ ซึ่งการหาครนเนี่ยนะคะ มันจะมีวิธีการหาอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี นะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการใช้ตัวพหุคูณ นะคะ วิธีที่สองก็คือการแยกตัวประกอบ วิธีที่สามก็คือการหาร นะคะ ซึ่งการหารเนี่ยนะคะ เราจะใช้วิธีการหารหารสั้น นะคะ มาดูวิธีแรกก่อนก็คือการใช้ตัวพหุคูณนะคะ การใช้ตัวพหุคูณเนี่ยนะคะ หนูจะต้องรู้จักกับสามตัวนี้ก็คือคำว่า พหุคูณกับผลคูณร่วมนะคะ แล้วก็ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนะคะ ก็คือครนนั่นเองนะคะ สามตัวนี้เป็นยังไง มาดู ตัวอย่างความหมายกันก่อนนะคะ ความหมายของพหุคูณคืออะไรนะคะ พหุคูณของจำนวนนับใด เป็นผลคูณของจำนวนนับนั้นนะคะ ซึ่งสามารถหารด้วยจำนวนนับนั้นได้ลงตัว นะคะ ถ้าดูจากความหมายเนี่ยอาจจะงง แต่ถ้ายกตัวอย่างนี้น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะคะ อย่างเช่น พหุคูณของสามนะคะ คืออะไร ก็คือจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามนั่นเอง จำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามนั่นเอง เราจะเรียกว่าตัวพหุคูณของสาม จำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก สามคูณสามได้เก้า สามคูณสี่ได้สิบสอง สามคูณห้าได้สิบห้า สามคูณหกได้สิบ แปด สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด สามคูณสิบได้สามสิบ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นะคะ อ่ะ หรือ พหุคูณของห้าคืออะไร พหุคูณของห้าคืออะไร คือจำนวนนับที่เป็นผลคูณของห้านั่นเอง นะคะ ได้แก่อะไร ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณสามได้สิบห้า ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า ห้าคูณหกได้สามสิบ ห้าคูณสามได้สามสิบ ห้าคูณหกได้สามสิบ ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้า ห้าคูณแปดได้สี่สิบ นี่คือพหุคูณของห้า นะคะ และนี่คือพหุคูณของสาม นะคะ นี่คือคำว่าพหุคูณ ทีนี้มาดูคำว่าผลคูณร่วม นะคะ อีกตัวหนึ่ง ผลคูณร่วมคืออะไร ใช่ไหมคะ ผลคูณร่วมคืออะไร ผลคูณร่วมก็คือ ผลคูณร่วมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปเป็นจำนวนนับที่หารด้วยจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัว ถ้าดูความหมายเนี่ยงงอีกแต่ถ้ายกตัวอย่างเนี่ยไม่งงแน่นอนนะคะ จำนวนนับที่เป็นผลคูณร่วมของสามกับห้าเมื่อกี้พหุคูณ สามกับห้า ก็คือดังสองบรรทัดนี้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่เป็นผลคูณร่วมนั่นหมายถึงว่า ตัวพหุคูณของสามกับห้าที่มีจำนวนเหมือนกัน ที่เป็นจำนวนเหมือนกันก็คือค่าเท่ากันใช่ไหมเหมือนสามเมื่อกี้ก็มีอะไรคะสิบห้า ของห้าก็มีอะไรสิบห้าถูกไหมอันนี้ก็อะไรคะสามสิบตรงนี้ก็สามสิบมีไหมมีเราจะเรียกสิบห้ากับสามสิบว่าเป็นผลคูณร่วมของสามและห้า เข้าใจไหมคะ อ่ะทีนี้พอเสร็จปั๊บตรงนั้น มันจะมีอีกตัวหนึ่งอีกพอเราได้ผลคูณร่วมเสร็จมันจะมีอีกตัวหนึ่ง ที่เราเรียกว่าผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด นะคะผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดนั่นก็คืออะไรนั่นเองคะครนนั่นเองใช่ไหมอ่ะทีนี้เรามาดูผลคูณร่วมเมื่อกี้ผลคูณร่วมของเขาก็คือสิบห้ากับสามสิบถูกไหมคะทีนี้สิบห้ากับสามสิบอะไรเป็นผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดสิบห้ากับสามสิบที่น้อยก็คืออะไรคะสิบห้าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราจะเรียกสิบห้านี้ว่าครนของสามและห้านั่นเอง โอเคไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างใหม่ อืมมาดูตัวอย่างที่หนึ่งการหาครนโดยวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือการใช้ตัวพหุคูณตัวอย่างนะคะ หาครนของหกและสิบ อ่ะ ครูจะใช้คำว่าพหุคูณของหกนะคะ แต่ในหนังสือเนี่ยเขาจะใช้คำว่าอะไรจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสามเราจะใช้คำนี้ก็ได้ นะคะหรือจะใช้คำว่าพหุคูณก็ก็ได้เหมือนกันมันก็คือความหมายเดียวกัน นะคะ พหุคูณของหกได้แก่อะไร จำนวนนับที่เป็นผลคูณ ของหกนะคะได้แก่หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสามได้สิบแปด หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ หกคูณห้าได้สามสิบ หกคูณหกได้สามสิบหก หกคูณเจ็ดได้สี่สิบสอง หกคูณแปดได้สี่สิบแปด หกคูณเก้าได้ห้ สิบสี่ หกคูณสิบได้หกสิบ เอาแค่นี้ก่อน นะคะ ต่อไปพหุคูณของสิบบ้าง ก็คือจำนวนนับที่เป็นผลคูณของสิบนั่นเอง ได้แก่ สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบคูณสองได้ยี่สิบ สิบคูณสามได้สามสิบ สิบคูณสี่ได้สี่สิบ สิบคูณห้าได้ห้าสิบ สิบคูณหกได้หกสิบ สิบคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบนะคะ แล้วก็ จืดๆนะคะ มีอีก แต่เราเอาแค่นี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลคูณร่วมนะคะ หรือ เราก็จะได้พหุคูณร่วมหรือผลคูณร่วมของหกกับสิบใช่ไหม ก็ได้แก่อะไรคะ บนก็มีสามสิบ ล่างก็มีสามสิบ บนมีหกสิบ ล่างมีหกสิบ เราจะเรียกสามสิบกับหกสิบนี้ว่าเป็นพหุคูณร่วมหรือผลคูณร่วมนั่นเองนะคะ ก็จะได้สามสิบกับหกสิบ ทีนี้สามสิบกับหกสิบ อะไรคือผลคูณร่วมที่น้อยที่สุด นั่นก็คืออะไรคะ สามสิบดังนั้นครนของหกและสิบก็คือสามสิบนั่นเอง นะคะ นี่คือวิธีที่หนึ่ง อ่ะ ตัวอย่างที่สอง นี้สามตัวเลยนะคะ หาครนของหก แปด และสิบสอง อ่ะ มาดูนะคะ พหุคูณของหกก่อน จำนวนนับที่ เป็นผลคูณของหกนะคะ ได้แก่หกคูณหนึ่งได้สิบสอง หก อ่า โทษ หกคูณหนึ่งได้หก หกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสามได้สิบแปด หกคูณสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามหก หกเจ็ดสี่สอง หกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่ หกสิบเป็นหกสิบนะคะ พหุคูณของแปด แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดคูณสองได้สิบหก แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง แปดคูณห้าสี่สิบ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ พหุคูณของสิบสองก็ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง นะคะ อ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ผลคูณร่วมหรือพหุคูณร่วมของหก แปด สิบสอง ก็ได้แก่อะไรคะ ยี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบแปด ใช่ไหม ยี่สิบสี่ ก็มีสามตัวเลยเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน สามตัวก็คือจะได้ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด เราก็จะได้ว่า ผลคูณร่วมที่น้อยที่สุดของ หก แปด สิบสอง ก็คืออะไรนั่นเองคะ ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด ก็คืออะไร ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นดังนั้นครนของ หก กับ หก แปด สิบสอง ก็คือ ยี่สิบสี่ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ โดยการ ใช้ตัวพหุคูณร่วมนะคะ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการหาครนโดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ นะคะ วิธีที่สอง วิธีที่สอง คือการแยกตัวประกอบ อันนี้ทวนนะคะ คือการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับจำนวนเฉพาะถูกไหม อ่ะครูจะยกตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามนะคะ ของวันนี้ ตัวอย่างที่สามของวันนี้ อืม หาครนของ ยี่สิบสี่กับสามสิบสอง และสามสิบสอง อืม นะคะ วิธีทำ ยี่สิบสี่ ตัวประกอบมีอะไรบ้าง สามสิบสอง ตัวประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าจะให้ง่ายที่ครูเคยสอนลูกก็คือการใช้วิธีการแตก แตกแขนงออกมานะคะ เราก็ไปหากระดาษทดก็ได้ลูก หนูใช้ ยี่สิบสี่ ถูกไหม แล้วก็แตกแขนงออกมา ยี่สิบสี่ มาจากอะไรคูณกับอะไรบ้างคะ ยี่สิบสี่ ก็มาจากสองคูณอะไร สิบสอง ถูกไหม สองคูณด้วย สิบสอง ใช่ไหมคะ ที่คุณครูเคยสอนถูกไหม ทีนี้สองเป็นจำนวนเฉพาะละ เพราะฉะนั้นสองไม่สามารถที่จะแตกได้แล้ว ถูกไหม สิบสอง แตกได้ไหม แตกได้ สิบสอง มาจากสองคูณอะไรคะ สองคูณหก ถูกไหม สองเป็นจำนวนเฉพาะละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอะไรกับมัน หก ยังแตกได้อีก ถูกไหมคะ หก มาจากสองคูณสาม ถูกไหม ทีนี้สาม มาจากอะไรคูณสามอีกไหม ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ยี่สิบสี่ ตัวประกอบมีอะไรบ้าง ยี่สิบสี่ ก็มาจากอะไรคะ สองคูณสอง ถูกไหม คูณสอง แล้วก็คูณสาม ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดู สามสิบสอง บ้าง สามสิบสอง มาจากอะไรคูณอะไรก่อน แปด ได้ไหมอ่ะ แปดคูณสี่ได้ แปดคูณสี่ สามสิบสอง ใช่ไหมคะ แปด เป็นจำนวนเฉพาะและยังยังนะคะ เพราะฉะนั้น แปด เป็นจำนวนเฉพาะยังไม่เป็น เพราะฉะนั้น แปด เราก็แยกอีก แปด มาจาก สองคูณสี่ ถูกไหม ทีนี้ สี่ ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะ ถูกไหมคะ สี่ ก็คือแตกออกมาได้อีก สี่ ก็มาจาก สองคูณสอง ถูกไหม แต่เรายังเหลือ สี่ อีกตัวหนึ่ง ถูกไหมคะ สี่ ตัวนี้ก็แตกออกมาอีก ก็มาจาก สองคูณสอง ถูกไหม ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะได้ อ่า ที่คุณครูเคยสอน ถูกไหม เพราะฉะนั้น สามสิบสอง ตัวประกอบของมันก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง แล้วก็คูณ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ห้า ตัว ถูกไหมคะ เรียบร้อย เราก็จะได้ตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบสอง ออกมานะคะ ทีนี้อะไรที่เป็นตัวประกอบร่วม อะไรที่เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง ยี่สิบสี่ กับ สามสิบสอง ก็คืออะไร อันนี้ ใช่ไหมคะ ตัวประกอบร่วม อันนี้ก็ตัวประกอบร่วม อันนี้ก็ตัวประกอบร่วม ถูกไหมคะ ส่วนสามมีตัวประกอบร่วมไหม ไม่มี ส่วนสองก็ไม่มี สองตัวนี้ก็ไม่มีนะคะ ไม่มีตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ ครน ของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบสอง คือ คืออะไร อันไหนที่เป็นตัวประกอบร่วมนะคะ ให้หนูดึงมาแค่ตัวเดียว เหมือนสองตรงนี้มีตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นหนูดึงมาแค่ตัวเดียวก็คืออะไรคะ คือสองตัวนี้ อันนี้ก็มีตัวประกอบร่วมกัน หนูดึงมาแค่ตัวเดียวก็คือสองนะคะ อันนี้ก็ดึงมาแค่ตัวเดียวก็คือสอง เอาตัวประกอบร่วมดึงมาแค่หนึ่งตัวแล้วเอามาคูณกันนะคะ อันนี้ไม่มีตัวประกอบร่วม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวประกอบร่วมปั๊บ เราก็ยกทั้งหมดนี้มาได้เลยนะคะ ยกทั้งหมดที่เหลือเนี่ยมาได้เลย ยกทั้งหมดที่เหลือมาได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ คูณสอง คูณสอง แล้วก็คูณสาม ถูกไหมก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สองคูณสอง ได้สี่ สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสองได้สิบหก สิบหกคูณสองได้สามสิบสอง ใช่ไหมคะ สามสิบสอง คูณสามอีกทีนึงก็เป็นเก้าสิบหก ก็จะได้เก้าสิบหก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นครน ของยี่สิบสี่และ สามสิบสองคือ เก้าสิบหกนั่นเอง อ่ะ อีกตัวอย่าง ตัวอย่างที่สี่